ทุกคนรู้หรือเปล่าฮะ ถ้าผมจบม หก ไปแล้ว ความฝันที่ผมอยากเป็นก่อนที่ผมจะต้องจากลาช่องนี้ไป คืออะไรรู้ไหม ใช่ฮะ ผมต้องการเป็น VTuber ทุกคนอาจจะไม่รู้จัก VTuber หรือว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วก็ได้ VTuber นั้นไม่ต้องอธิบายมากฮะ ไปพิมพ์คำว่า VTuber พวกคุณก็จะเจอกันเองฮะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมจบม หก ไปแล้วขึ้นม หนึ่งเนี่ยม หนึ่ง ผมก็จะเริ่มทยอยเก็บตังค์ใช่ไหม เพื่อซื้อโน้ตบุ๊กใช่ฮะ เพราะการเป็น VTuber ต้องใช้ทั้งโน้ตบุ๊ก กล้อง ตัวจับโครงหน้า และอวตารของเราส่วนค่าส่วนค่าใช้จ่ายที่ต้อง ให้คนทำอวตารฮะ ใช่ฮะ ต้องเป็น สองพัน ขึ้นไป ซึ่งผมพยายามจะเก็บตังค์ ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บตังค์อยู่นะตั้งแต่ป หก จนกว่าผมจะจบม หก ฮะ ใช่ฮะ นั่นอาจจะเป็นอนาคตของผม ผมอาจจะต้องไปทำงานก่อน แล้วไม่ก็มาเป็น VTuber ก่อนก็ได้ฮะ ถ้าพ่อแม่ผมทิ้งมรดกไปให้นะ ใช่ฮะ ผมต้องบอกลาช่องนี้แล้ว แต่ก็ทุกคนต้องใจเย็นก่อนนะ เพราะว่ากว่าผมจะจบม หก เนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่งอยู่แค่ม หนึ่ง ใช่ไหมกำลังจะสมัครเข้าเรียนม อยู่ป หก นั่นแหละกำลังจะสมัครเรียนม หนึ่ง แล้ว ผมยังคงไม่ถึงม หก หรอกฮะ ทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจไปนะ ช่องนี้อาจจะอยู่กับผมหลายปีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าผมได้โน้ตบุ๊กมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นผมจะมาบ๊ายบายช่องนี้นะฮะสำหรับวันนี้เล่าไปก่อนนะ แค่จะมาบอกแค่นี้แหละว่าความฝันของผมต้องการเป็น VTuber แล้วทุกคนอยากเป็นความอยากมีความฝันเป็นอะไรบ้างล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ นะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะฮะ ผมจะพยายามไปศึกษาเรื่องกับ VTuber ถ้าทุกคนไม่เข้าใจว่า VTuber คืออะไร อย่าลืมคอมเมนต์มานะ ผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะฮะ